โอเค ดูพี่ กับปิงกี้ก็เกียร์คือ งอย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  กายแว้งค่ะกายแว้ง เขาอยู่ไหนคะมันเห็นแวบๆทำไมต้องเกิดพี่อ่ะ อืมกับวงเลยจริงอ่ะ น่าจะวงได้แหละ โอ้ งานเร็วฮะ เห็นคงเห็นคงเห็นคง เห็นคงเห็น คงหายอ่ะ คงหายอ่ะ เอาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยหาย เออเมื่อกี้ค่ะ เออ ถึงกับ คนอื่นเขาเข้าใจนะ เก็บพี่พี่พี่คาว คาวบอย ไม่ใช่ <laughs> คาวเพิ่งจะจบเนี่ย ทำไมพี่อยู่ในวงน้ำวงโดงอย่างเงี้ยคะ นี่ นี่ยอ นี่ เออ ไอ้บองนั่งมีคนไปเอายัง มันทางงูนี่หว่า เด้อ มีคนมามีคนมา สวัสดีเพื่อน ไปอ่ะ ดีใจแล้ว มาดิมาดิ <laughs> ได้เห็นของเราก็เอาค่ะ เป็นเรื่องปกติเห็นของก็เอาค่ะ คือเห็นของก็เอาค่ะเอาของนี้ข้ามไม่ได้เหรอ คือว่าพี่ไม่ปั่นเหรอ อืม ไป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  ไม่ต้องหวังช่วย อย่าหวังว่าจะช่วยได้ อืม เออหนูค่ะ หนูก็ไม่วางโดงจริงเหรอ <laughs> อยู่ไหนวะ ถ้าไปตกแล้วแฮะ อยู่ไหนคะ ฮัลโหล ไม่มีคนเนาะ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ไม่เห็นคนว่ะ อ๋อมีคนจริงด้วย อืม ทำไมไม่ลง เออโอเค <laughs> ไม่ลงไม่เป็นไรน้ำเราครบแล้ว เอากลมคนดีแล้วกันค่ะ เอากลมคนดีเนาะ เธออยู่กลมคนดีเนาะ เอาไม่ไป ฮ่าฮ่า แหวง ครับอ้าวไกลเกินเหรอ อือฮึ มีคนมาช่วยไหม ไปกี่ค่ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยตีโดนเลย อือฮึ นี่ไงเจอว่าไงเราเดี๋ยวพี่โดนอีกแล้วนะบักฟ้าวเหรอ พี่เลยเฟดไปแล้วนะ ไม่รู้อีก โอ้เสียดายบิง เออไปเก็บของเดิมด้วย เอา เดี๋ยวนะ พี่เอาคางเร็วมา <laughs> อย่างไว คือบิงเอามาไม่ได้ใช้ แต่เอามาเถอะแว้ง แว้ เจ็บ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  เอาแบบผมรู้สาเหตุที่เขาร่างกาย มันสุดโกะชื่อมันยาวโคตร ง่ายกับพี่พายแล้วกันอะเรียกนิ้วกัน รู้แล้วทำไมงานถึงจะ ให้ไม่ให้เออเรียกว่าอะไร ไม่ให้ยิงของได้คือนางหูระดับหนึ่งนะ บางทีก็สงสัยว่า hitbox เกมนี้คืออะไร อืม hitbox เกมนี้คืออะไร ไม่ทันจ้า ไปค่ะ โอ้โหตกอย่างไกล โอ้ยจิ๊กจิ๊ก จะลุกไหมเนี่ย เกม อย่าเพิ่งกระตุก อ๋อปิงขึ้น โอเคบ๊ายบาย อย่างยาก โอ้โห ต่อกระจิก ตอนเพิ่มมีกับปิงเหตุมากปิงก็แย่เออ โอ้ยแดงโอ้ยดับแดงโอ้ย แง่เด็กแกหนู เออครูยอมแพ้ของนี้ครั้งไหมอะ หนูยอมแพ้ของนี้ครั้งไหม ยังไม่ตายเลย เกลือหังเก่งจะไม่น่าปลุกหัวเข้าปิงค่ะ หนูปิงค่ะหนูปิงค่ะหนูปิงค่ะ เอา เออขอบคุณมากเก่งน้อยที่หนูแค่กี่ ขอบคุณที่เขาแค่กี่นะ โอ้โหปิงกับแกง ดูสภาพ เออ มันจะไปรอปิงไงกัน วงใหญ่พอเปล่าเนี่ยอืม วงน้ำวงน้ำ เอาถึงน้ำแล้วอืม <laughs> โอ้ยอย่างนี้ก็ขี้เกียจน้อยเออ เดี๋ยวพอกัน ไม่งั้นงั้นแย่แน่ ปิงกองแก้กันแกงอ่ะ มีชอบแก้เพลงไหม แยกสักตึกเอาไม่ทำเฟกเหรอ เขาเก็บเครื่องแล้ว ผมก็เอาค่ะกูกับปิงต้องเกมอะ ชอบกับปิงอะ สวัสดีค่ะน้องมาแล้ว โอ้ยเกือบแย่ เออพี่ทำอะไร อ่ะได้เลยเว้ย เออขอบคุณค่ะ ไงไงพวกพี่ก็เออ ยกดิยกดิ ขอบคุณค่ะพี่อย่างน้อยให้โอกาสหนูเก็บได้สักสองคนอย่างน้อยก็มีโอกาสอะ อย่างน้อยก็มีโอกาสเก็บสอง อ้าวอืม อืมไปไหนแล้วอะ อืม อืม อืมอ้าวไม่ใช่เครื่องนี้หรอ อ้าวหาย หนูคำเสื้อหาย หายค่ะ อ้าวหายจริง ไม่จริงนั่น What หายอ่ะ หนูคำคงหาย ไปไหนแล้วเนี่ย เออ <laughs> คำคงหาย เออมีใครอยู่ไหมคะไปเลยไปเลย ฉันอยู่เอาหูมาเปล่าเนี่ย อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แล้วอีกคงอ่ะ คงไปอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ คือสภาพไม่น่าแกะเครื่องแล้วอะ ทำไมถึงเรา ว่าไงอ่ะ ฉันคิดไปเองหรือว่าครูดาวเคเคพอปมันดู เร็วแปลกๆว่ะคิดไปเองมั้ง อ่ะเพราะเดออยู่ อยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนวะ อืม อือฮึ เจอแล้ว เออ พวกพี่สู้ชีวิตกันเนาะ ไม่อยู่ เออปล่อยก็ คืออย่าปล่อยพี่ตรงเนี้ย อืม งานกูช่วยเพื่อนดี สู้ชีวิตดี มามามา โอ้หาลุมหาลุม เราอยากปล่อยก็ปล่อยนะ เราลงดูดูหมีมีเปล่า ไม่มี เอองั้นก็ไปทางนี้ไปทางนี้ ถือว่าเออคืนทุนให้กับเด็กน้อยที่จอมเก๋กระให้เขาแก้แล้วกันนะ <laughs> หายนี่จ้าเอาหาย อยากซ้าย มามามาลงหลุมลงหลุม ลงหลุมค่ะ มาค่ะไปค่ะ